สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนกับผมพบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องกับผมมาพี่น้อง รีบเร่งพี่น้องกับผมมื้อนี้พี่น้องพาพี่พาน้องนะครับ กิน แหนมหมูทอดพี่น้องครับผม เป็นกระดูกอ่อนพี่น้อง แล้วก็มีนะครับเป็นเนื้อนะพี่น้องนี่ครับแหนมหมูทอดพี่น้อง อืม แต่แซ่บปะครับอ่ะข้าวเหนียวพี่น้องครับผม วันนี้ซื้อมานะครับ ซื้อทั้งสองอย่างอ่ะพาพี่พาน้องลงมือครับผมไปครับ อืม สมๆพี่น้องทอด อืม พริกทอดพี่น้อง อืม เอาคำใหม่ พี่น้อง อืม โอ้ย เผ็ดพริกแห้งทอดพี่น้องครับผม โอ้ย โอ้ยเผ็ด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 อีหลี เป็นกับแกล้มพี่น้อง แนะนำเลยครับ เป็นกับแกล้มแซ่บพี่น้อง มันสมพอดี เผ็ดเผ็ดพริกทอด สมกำลังพอกินพี่น้องครับผม เป็นกับแกล้มเนี่ยพอดีครับนี่ ใส่ปาก อืม กระดูกอ่อน หมู ชิ้นใหญ่ๆ หั่น อืมเรื่อง อืม อืม โอเคครับพี่น้องครับผมตอนนี้พี่น้องครับผมบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพี่พี่น้องนะครับกิน แหนมพี่น้องครับผมแหนมหมูทอดแซ่บๆน้ำกันครับผมสมกำลังพอกินพี่น้อง พริกทอดนี่นะครับต้องกินกับพริกทอดพี่น้องครับผมแซ่บแน่นอนอ่ะถ้าเกิดบ่าวยะพี่น้องเหมือนเดิมครับผมกินไม่ดีกินไม่สุภาพกินหมูมามวาจาอย่างที่บ่เหมาะสมพี่น้องครับผมกราบขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุขคนครับผมขอบคุณที่เป็นเกียรติในการรับชมคลิปของบ่าวยะพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยะน้องพี่น้องวันนี้บ่าวยะด้วยสบายดีสวัสดีครับผมไปครับ